นี่ครับผม
นี่มาแหง
ปูกุ้งกั้ง
ขาดแต่น้ำเต้ากับเสีย
<laughs> ที่หามาครับ <laughs> ขาดแต่น้ำเต้าเนาะนี่ครับอีกับปูครับผม
น้ำเต้าเสีย น้ำเต้าเสียไก่
ได้วาง 2 โล2 โลน่าจะได้ครับนี่ อยู่ในน้ำนะครับผมอีกับปู นี่หอยครับผมหอยนางรม กั้งได้ทำนี่แหละครับผม ไป แล้วก็จะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันนะครับผมบัดนี้แซ่บๆโอ้ยหอยจอบปูนะโอ้ยขี้ดินอยู่ในหอยไหม
มันบ่อ้าไหม
นี่เห็นบ่ฉีดใส่รถในหัน
เอา
<laughs>
หุบซ้
มันบ่มักน้ำจืด ตัวต้องเอาไปส้มเกียร์สีนั้น
ครับผมยังไม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันครับผม ผมสิตำใส่ ตำมะฮุงเลยเนาะ
ร้านใดก็ได้
ตำปู
ร้านเกาหลีก็มี
แซ่บๆครับผมมื้อนี้ ไปหามาสดๆ ปูหน่อย
ง่ายกว่าอีกเด้ ร้านตะอ้วน
นี่พอดีตำเลยซ้ำนี่
นี่อย่างพอดีสั่งเลยตลก
ตัวนี้หน่อยพอดีตำเลยแล้วเนี่ย ตัวนี้ไหม สีสันมัน ครับผมกำลังตำอีกระปูครับตำ เอ้ย ซีมมึงกันนะ
ชิมดู
จะแซ่บเลยเนี่ย
ยายบักนาวเหมือนปากกาใส่ลายเหมือนเรา
เขาอย่างนึงเพิ่งมา
เปรี้ยวปะ บักนาวเหมือนเราเปรี้ยวก็ได้
เอาดิครับ โอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดดิครับผมนะ
เราไปเลยสิเมาเรา
นอน
นี่ครับแม่
ไม่มีไฟดอก
ผู้ตำ
ยาสูง
เอ้ยนัวครับ
บ่ได้ไปไสดอกอัน
ไปเอาไผ่ว่ากลางแป้งไม่ต้องเล่นไม่ต้องกินกับเขาเอาไผ่ว่ากลางมาไป
อยู่แต่น้ำโคก ไปไสเขาบ่ให้ยุ่นเขาบ่ให้หนีจากโคก
หามากินสดๆแซ่บ
อันกินข้าวมื้อก็ไปบีบเบิ้งเลยเด็กกินต่อ
ๆพูดอ่ะเพิ่งแต่ผู้ยัวรวดพูดอ่ะ
บีบเอียง
อันนี้เอาแต่บักฮุงนี่นี่เนาะ
แซ่บครับ
ใครจะกินปูกะนั่นด้วย
ตำ เขาเอิ่นปูอย่างก่อนเนี่ยมันเป็นปูหมาเนาะปูหมามันไล่กว่านี้เนาะ
ต้องเป็นปูมา
ปูมาวันปูเขาไปจับมันดอก
โอ้ยตายนี่มัน
คือปู
ใสๆเลย เออน้ำอันขายยากกว่านี้ปูหมา
เลี้ยงว่าจริงเลี้ยงบ่
สดๆนี่มันหวานดีกับปู
อืม
แต่ว่าซีฟู้ดอันยังก็ถูกเลย
เบิ่งในย่ามันอาปากไปเอามาเทศเนี่ยเอา จะย่าหยัง
โอ้สุดยอดครับผม
สุดยอดครับพวกนี้แล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออเอา มายกมาโลด
โอ้ถือ
อาปาก
อันนั้นคักแล้วเนาะ
เอาในแม่ละเนี่ย เอาแก้วมาคิวมือ
เพิ่นไปได้กะละมัง
หนึ่งมาแล้วครับหนึ่งมาแล้ว
ตัวมันเหี่ยวออกไหม
ฮะ
มันเหี่ยวออกไหม
เอา หนึ่งมาแล้วครับเบิ้งเห็นบ่อ้วนบ่บัดนี้
บ่มีหยัง
เห็นบ่หน่วยหน่อยแต่ว่าอ้วนเด้บัดนี้
บ่หยังหอยแมงภู่
หอยแมงภู่นั่น พูดอ่ะ หน่วยหน่อยแต่ว่า
เอาเมียกุ้งไหมบ่กุ้งก็มีนี่
มีเบิดอีปูทุกตัวโอ้ยหนึ่งสดๆใหม่ๆครับผม
มันลอยกินหมูติว่ามันลอยกินปูกินกุ้งติ
คุยกับตำบักหุ่งเลยนี่
คอยนั่งเฝ้ารถแหละ
มาปูน้อยหลายๆเนาะ ปูน้อยมีน้ำหวานมาได้เลย
มักมีไปใจ
แซ่บคักเลยครับเด้อ
น้ำมันดิ เอามาเดินเนี่ยอัน เอาใส่กระมังขึ้นกันเลยเอ้ามันจะต้ม
สุดยอดครับ หนึ่งใหม่ๆมัน สด
เอานี่ซ้อนเอาตะเกียบไหนล่ะเอ้า เนี่ยจานลงน้ำจิ้มมา
กินไปกินไป
อันน้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นยังไง
เยอะๆอาหารทะเลเราเยอะ
แซ่บๆเลยเอ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆใหม่ๆสุดๆ หนึ่งกั้งประมาณนี้
ย่างครับปู
กั้งกับปูประมาณนี้
เอาเทื่อละจาน
มันสุกพร้อมกันบ่ล่ะ
เออหนึ่งกั้งกับปูหอยหอยอัน
ไว้ที่
ไปที่หลัง
นั้นไว้ก่อน
หอยมีแล้ว
เพราะว่าเนี่ย
ไฟหนึ่ง
หอยมีแล้ว
เพราะมีแล้วนี่หอยนี่
หอยน้อยหอยใหญ่วะดิ
โอ้มันคือหน่วยนี้เป็นตั้งแต่วันหน่วยหน่วย
ว่าสิลอง
บ่
หน่วยเตรียมสำหรับ
อันนี้มันใหญ่อยู่นี่บองตัวนี้ใหญ่
ว่าสิลองปั่นสูตรซีฟู้ดไหม
ขอไอ้ซุ่มก็ว่ามันหน่วยๆก็
เอออันน้อยที่ตอน
รุ่นกลางๆนะ
นี่รุ่นนี้นี่
ยี่เส
ตอนที่ผมอันนี้
ฟู้ด
บ่
ฮะ
คักบ่
มีติมื้อนี้บ่มีติ
มีอยู่ท่าเรือตัวนี้หั่นหลายตัวนี้
ไปบ่ฮอดไปบ่ฮอดติ
เอามานั่งกินข้าว
บ่ไปฮอด
มี มา
หนูว่า
แต่เขาไปเห็นอยู่หม้องเดียวเขาเฮ็ดเหียบ่
หอยแมงภู่นี่
เอาดิซ่อน
ยังว่า มันขวางกันอยู่หม้องเดียวไหม
มีอีกับปูมีกุ้งจุโตนี่
เนี่ย
เออจะเปิดเบิ่งรวดนี่เปิดเบิ่งนี่ทุกอันนี่มีปูวะก็ว่ามี
โอ้ย
นั่นดิเห็นวะ
ปูน้อย
<laughs> มียังวะ
ปูน้อย
เออปูน้อยมีจุโตยังวะ
มัน
นั่นล่ะคันบ่มีก็เอาในหั้นล่ะมากินโลดกะปูคันไปหาบ่ได้
ลอยกินหมูเนาะ ว่ามันลอยกินหมูอ่ะ
โอ้ยปูไปกินหอยนะคะ
เอามามันนั่ง
ปูไปกินหอยค่ะ
นั่นแหละมีจุโตปูมันก็มักหอยกันล่ะ
โอ้ย
แต่คนก็ยังมักหอย
เอานี่ใส่เปลือกก็ได้นะ
เอายกไปพี่แป้ง ปูมันนั่นที่ละ
กินเลนทะ
หาบนเขาได้ทีไอ้
อ๋อ ตำมะฮุ่งกูล่ะครับผม
หาบนเขาได้ทีไอ้
เป็นแต่แซ่บคัก
มันต้องกิน เหล้าเลยดีนะ
เอาตำหุ้งเลี้ยงกันนั่นสินะเยอะ
เอานี่ออก
โอ้ยมันลอยกินบ่มันอยู่ใน
เออเห็นบ่นี่มียังว่ามีสุตัว
บ่มันอยู่ในหอยเลยได้บีบออกมาในหอยนะในหน่วยหอย
นั่นแหละมันอยู่
อมไม่มาเดา
มันโอมเนี่ยว่าหอยมันแบบว่าอีกับปูไปไต่เพื่อมันก็
เอา
เอา
งับปั๊บ
นี่เธอเอาไป
นี่ส่วน
เลยนะ
ใส่เปลือก
เอายับเอาเด้อไอ้สูดเอา
ผมยามมาพี่เจ้า
อุ้ยบ่เอาผ้ามันนี่ไม่เห็นวะใส่หอยยืดกันดีกว่า
นี่ตัวนี้ก็มี
หลายถุงเลย
ใส่เปียกมัน
ปาก
เอาใส่เปลือกมันนะ
ตำอีกับปูครับสองถาดนี่ไงเลยสองจานนี่ไง
เอายื้อ
อ๋อเป็นตาแซ่บ
เลยบัดนี้
ยื้อยื้อ
พักเถอะ
นี่ยับเข้ามาไอ้ยับเข้ามา
เอาเลี้ยงไรเงาเลย
อันนี้เอามันนั่งเลย
นี่
คนละรสด้วยนั่น
คนละรสคนละ
มาเด้อครับเด้อกินน้ำกันแซ่บๆ
ใส่กระยิงรสนั้นน้ำรสนี้น้ำกระตักใส่จานมาขนาดจานน้อยน่ะเอาให้เพิ่นเนี่ย
กินแซ่บๆน้ำกันครับ
นี่
เอา
บัดนี้
จาน
คือประเทศสถานนั้นว่าอีปูน่ะมันยังกวาง
ใส่เปียก
นี่น่ะว่างนี่น่ะ
พากันไปหามาแตว่าบ่ได้ทายตอนหาครับ
ทั้งหอยนั่นล่ะ
ตอนหานี่ลุย
เว้าสักก้อนเจ้าจะเฝ้ากินเด้อ
พื้นมันกว้าง
เว้าสักก้อน
<laughs>
บ่เป็นหยัง
ตอนหาอาหารนี่ลุยอย่างเดียวบ่ได้ไทย
เอาน้ำจิ้มยับไปเออเทลงนี่มัน
ฮะ
ได้แต่บ่ได้ไทยตอนหานั่นล่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่มันก็เออ
โอ้แม่นสลัด
มีทุก
เห็นทุกอย่างไง
เออนั่นแก๊กอันนั้นเส้น
พูดน่ะหอยใหญ่ก็มีครับผมพูดน่ะ
ของอยู่ขอจำได้
พูดน่ะหอยหวานบ่เฮ้ยหอยแข้งไงก็มีครับผมเหมือนหอยข้างบ่รุ่นนี้
สุก
สุก
เอาไม่ได้ไปมันได้ยังกิน
แป๊บเดียว
มันต้องตัดด้วยนี่ ไม่ได้เอาไก่มา
ตัดอะไรมัน
เอาซ้อนนะคะซ้อน
เอาผักห่อ
เอาก็
ข้าวเหนียวก็ไป
คักวะ เออเสียงหยำอีกระปูกรุบกรุบ
แซ่บปันยังบัดนี้
แถว
เมีย
นะอยู่ปั้น
ตักใส่จานไปเนอะเข้ากัน
เขาใส่
นี่
ใส่นี่เอา
ใส่จานนี่
ตักใส่นี่เพิ่นนะ
สมกับอยากบ่
เนี่ยใส่จานนี่มั้ย
คกนั้นแล้วคกนี้
เอาไหมมันต้องมีคนละรสเด้ตำสองเดียวเด้
มันมีสองรส
เอาอันถั่วมาโรยทำไม
เดี๋ยวสมกันนำมาได้แล้วแล้วมันเหมือน
มาเด้อครับเด้อ
ไม่เป่งมากินมังนาวสุดแล้ว
พอดี
มาของเรา
กิน อันนี้ฮ้อนๆใหม่ๆเลยทำกัน
สดคักจนมาบีบ่ได้พี่น้องเอ้ย
นี่เป็นคนอะไรบ้าง
โอ้ยบ่ได้กินดอก
เอาโซ่ได้ไหม
เหมือนบ่นัวปลาแดกเลย
โอ้โห
อืม
ข้าวเขาเต็มปาก
มาได้สู้กัน
หอยผู้อ้วนดีเนาะอันนี้สิเห็นบ่อ้วนดีแบบว่าอันนั้นเลย
แน่นคัก
เต็มป๊าดเบิ่งไล่นี่
แรงของว่าปูที่ยำเข้าไปแข็ง
อุ้ยปู
แต่ยามันกัดเจ็บแค่
ครับผม
เผ็ดครับ
เลยอ่ะคันหัว
เผ็ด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 อันให้
ผม
อย่าให้ใส่กันเด้อ
คอยแห่ไปใส่อันเปลือกหอยเบิ้งมันเอาไปลองกิน
อย่าให้ใส่กันเด้อ
โอ้ยน้ำตาไหลกินหอยแล้วเบิ้งแล้ว
เอาบ่ครับ
สุดยอดครับผม
เอาของเด้อ
โดนๆที่เสาร์อาทิตย์วันหยุดเอ้ยอีกระปูมาแล้วครับผม
เฮ้ยกิน
ปักมีกับปากบวงคือกูหรือวะ
อีกระปูมาอีกแล้ว
ยายปูนี่หน่อยอยู่ในนี่มัน
มัน
หอยจอบ
มันตั้งไหนถอดตอนนี้
จอบมีไงกับหนึ่งปู
เอามีเอาโคกไหมนี่
สุดยอดเลยครับผม
กินน้ำเปล่า
โอ้ยตำปู
เกี่ยวนึงโคกต่อ
เรียกตีกันเด้อ
บรรยากาศเกาหลีครับผมแซ่บๆกันครับ
บอกเลย
ปูตำกันสุดยอดตำเพชรคักนี่หน้าผู้ตำนี่เพชรคัก
เพชรจังสิล่ะคนจังบ่ใส่ตำเพชรเทื่อเดียวคนจังบ่ใส่
ใส่คือเขาใส่
อยู่โรงงานกันนะกับหมูซ่ากับใส่จับตะโคก
นี่อีกระปูหนึ่งไม่ไหมครับ
แห้งแห้ง
ได้มากแล้วก็เฮ็ดกินเลยครับผม
ตำเพชรคนจังบ่ใส่อีก
ได้มากเฮ็ดกิน หอยจอบใหญ่ครับ
โอ้ยหายสูตาอะไร
โอ้ยปูเป็นตาแซ่บแท้
จัดการไหมพี่แดงหอยจอบยำปุ๊ดๆเลยล่ะ นุ่มอันนี้คืออันนั้นเลย คือปลาหมึกอันตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่มันหลาย
หอยหอยจอบ
ช่วงนี้มันกำลังมันเนาะเฉพาะเขาไป
ตั้งซื้อ
มันช่วงหน้าหนาวมัน
ไอ้บักอันนี้ก็เฮ็ดกันจนปากขึ้นกันแล้ว
เป็นไงนะแพนมันบ่อันมันพุ่นอ่ะ
เนื้อดิบมาเผ็ดได้ดิบเผ็ดนะเยื่อนด้วยสูงมาเผ็ดปานนี้
สุดยอดครับผม
ไปเก็บโรงงานเจ้าบ่เผ็ดจักเดียวบัวข่อยกิน
บ่ได้สุก
ขอลาไปก่อนครับผม ขออนุญาตกินก่อนครับผมแล้วนะครับขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ปลูกไปด้วยน้ำจิ้มได้ใด